นะพี่วัน
มันหวงของไง
ใช่ค่ะ
แปดสิบคนแล้วนะถูกปะนั่นแหละ คือคนที่เราจะไป list รายชื่อ
มีที่ชาร์จแบตไหม
เคยเห็นโต๊ะพิเศษไหม
ที่ชาร์จแบตของหนูอะ
พี่วันเคยเห็นโต๊ะพิเศษไหม
มันจะเหมือนกันไหมล่ะ
ค่ะ
โต๊ะนายกอบต
ในโทรศัพท์ของอะไร
โต๊ะผู้ใหญ่บ้านโต๊ะกำนัน
ของคิวมี
ฮะ
ของคิวมี
เนี่ย แล้วก็ต้องคัดหัวกะทิออกมาเพราะว่าคัดหัวกะทิเหมือนเรา
มันอยู่ในรถลืมหยิบมา
list รายชื่อเพื่อนมา
แล้วลองดูว่าไหนตูดตูดดิ
แล้วก็ไปเปิดโอกาสอย่างนี้แหละ
ตูดกบตูดแบนๆบ้าง
ถ้าเงินหนึ่งหมื่นสามารถที่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องการคนเก่งจะต้องการคนเข้าใจถ้าเมื่อไหร่นิ้วสามนิ้วชูมา
ไม่ต้องเก่งแค่เข้าใจก็พอแล้ว
พูดเหมือนกัน จบแค่นี้เองถูกไหมมันพี่ถึงดาพี่ดาถึงบอกว่ามันมี key five success คือระบบทำงาน
ค่ะ
เวลาเราไปเจอข้อโต้แย้งว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา ถ้าไปเจอคนบอกว่าไม่มีเวลา ไปเจอคนบอกว่าไม่มีทุน พี่เอกถ้าเขาบอกว่าไม่มีเวลาพี่เอกจะตอบว่าไง
ก็ธุรกิจเราไม่ได้ใช้เวลา อย่างงานประจำใช้แปดชั่วโมงใช่ไหม
อืม
ของเราใช้เวลาที่ว่าง
อืม
แล้วก็เวลาที่เราแบบแบบแบบ
อืม
ทุ่มสองทุ่มก็ได้หรือก่อนแปดโมงเช้าก็ได้
อืม
เออ
นะเราใช้เวลาพูดคุย
เห็นไหม
คืองานเราได้ทุกเวลา
ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าเราจะทำตอนไหน
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่
เนาะ
นั่นแหละ
ถามว่าวันนี้ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่าไม่มีเวลา ถามว่าวันเนี้ย แค่ไปทำงานโรงเรียนกี่ชั่วโมง
ค่ะ
แค่ไปทำงานโรงเรียนกี่ชั่วโมง
แปด
ไม่ไม่เลยสิบสอง
อ๋ออ๋อ
อ่า ถ้าเป็นสิบสองชั่วโมง ได้วันเท่าไหร่
ก็ถ้าตีตีถ้าตีเป็นวันใช่ไหม ก็สามร้อยเจ็ดสิบสองบาท
เออทำงานตั้งสิบสองชั่วโมงทำไมไปได้ล่ะ
ไปได้
อืม
ถามแล้วก็บานนะ ไม่รู้ว่าเงินเดือนพี่วันกี่หมื่นลองหารต่อวันออกมาสิ
ค่ะ
แล้วทำงานมาได้กี่ชั่วโมงทำไมเราไปได้
ใช่
อ้าวจอยคอยพี่ดาบอกว่าจ่ายวันละเท่าไหร่
ได้ปะ
ขั้นต่ำ
ไม่ได้
เป็นละพัน
วันละพัน พี่บอกว่าอ้าววันจันทร์สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงแค่ชั่วโมงเดียว กับวันพุธทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง แค่นี้เอง
ค่ะ
เรียนเพื่อไปให้รู้ว่า เวลาไปเจอคนบอกว่าฉันไม่มีเวลาก็พูดเหมือนพี่พูดไง
ค่ะ
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยกว่าบาทสามร้อยหกสิบสามทำงานแปดชั่วโมงเอาแบบกลมๆเอาหลักสากลทั่วไป เช้าเจ็ดโมงไปแล้วทำไมไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่วันละพันอ่ะ เราก็แค่จัดสรรเวลา วันจันทร์อ่ะเข้าไม่ได้ไม่เป็นไร แต่วันพุธเป็นเป็นตอนกลางคืนไงวันจันทร์คือตอนเช้าสิบเอ็ดถึงสิบโมงถึงสิบเอ็ด
อันนั้นน่ะเราไม่เราไม่สะดวก
ใช่
เออ แล้วก็เข้ากลางคืนวันพุธเหมือนแคทเข้าเมื่อคืน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เราไปเรียนเพื่ออะไรคะ
แค่ แค่เดือนละหนึ่งครั้งก็ได้สำหรับพี่ที่พี่บอกหนูหนู
เออ ใช
อืม
ก็บอกโอ่เค
ใช่
เราไปเรียนเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้รู้
เพื่อเรียนรู้
เพื่อให้รู้
เรียนรู้ระบบว่าจะทำ
เวลาเจอคนถามเราจะได้ตอบแบบมีระบบ อืม มีคนมาชวนพี่ทำเครือข่ายนะเหตุผลเดียวที่พี่จะไปคือคืออะไรรู้ไหมคืออะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมพี่ไปบอกว่าจอยคอยจ่ายเงินมาละเท่าไหร่
เพราะว่าของเดอะสตาร์ของแม่นี่โฆษณายาอย่างเดียวนะ
ใช่ใช่ก็หนูต้องขายยาแต่ว่า
อืม
ใช่
หนูเขาไม่เคยพาหนูไปไหนพา
คือขายอย่างเดียวแต่ไม่ได้พูดระบบนะพี่
ไม่
คือขายยาอย่าง
พี่
ขายยาอย่าง
เดียว
บอกว่าไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินมีหนึ่งเดียว
เดียว
ค่ะ
ในโลกคือจอยคอย
อืม
ระบบ JC
เขาแค่โฆษณาตัวยาเขาแต่ละตัวให้เราฟังแค่นั้นแหละแต่แต่เขา
เออ นี่ไงก็ชวนไปซื้อไง
ชวนไปซื้อเราชวนไป
ไม่ได้พูดระบบนะ
อันนี้
ซื้อ
เขา
พี่มาคุยระบบ พี่มาขายอาชีพพี่มาขายระบบพี่ไม่ได้มาขายยา
ใช่ อ่ะ อืมอันนี้คือคือยื่นโอกาส
แล้วมีการ
ยื่นอาชีพให้เรา
มีการซื้อซื้อซื้อตำแหน่งให้แคทได้
เออ
โดยที่แคทไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไม่
ใช่
เออนั่นแหละถามว่าวันนี้อยาก
เป็น
เขาไม่ได้พูดแบบนี้คือเขาโฆษณาตัวยาแต่ละตัวคืออาการเป็นยังไงอะไรยังไงแค่นั้นจบ
เป็นคน เออ
อืมแล้วหนูก็แนะนำคนนะว่าหนู
เออ เออ
ซ้ายขวาแค่นั้นพอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้พี่บอกแล้วไงพี่ไม่ได้มาขายยา ตัวสตาร์ยาเขาก็ดี
อืม
จอยคอยก็ดี
ก็ดีค่ะ
คือเราให้เกียรติคนอื่นนะ
ค่ะ
สินค้าจะมาเป็นแล้วเป็นเครือข่ายได้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะพี่วันเข้าใจไหม
ไม่คืนนะยึด
เออ เข้าใจไหมแต่วันนี้พี่มาขายอาชีพพี่มาขายระบบ
ของหนู อันนี้หนูจะเอาไปให้เขานี่ไง
เออ อันนี้ของลูกชาย
เหรอ
ของ
ทีมอื่นไม่มีนะ
อืม
แม้กระทั่ง Key Five Success เนี่ยทำไมคุณถึงสำเร็จช้า ระบบบอกว่าหนึ่งคือตัวเราใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งคือตัวเราสองก็คือชวนคนสองคนเข้าสู่โปรเจกต์เจ็ดคือการตัดสินใจ เวลาพี่วันอยากทำงานเนี่ยอยากได้เงินช้าหรืออยากได้เงินเร็ว
ไม่ได้เงินเร็ว
เจ็ดก็คือการตัดสินใจตีกรอบเจ็ดวันแต่จริงๆถ้าเรา
ขายกับข้าวปุ๊บได้ปั๊บ
ถ้าเราตัดสินใจปุ๊บอะถ้าพี่วันวันนี้พี่วันวันตัดสินใจปุ๊บแล้วเราสามารถนำคนเข้าร่วมโปรเจกต์อะอีกสามวันเงินเข้าเลย
ค่ะ อืม
ยาคุณก็ไปกินไปอะไรของคุณต่างหากแต่นี่คือกำลังคุยถึงระบบที่เงินเข้าสู่ระบบ เราจะต้องทำเร็วเหมือนที่เราบอกว่าอยากได้เร็ว แต่ถามว่างานประจำที่คุณไป คุณไปเช้ากว่าเดิมหน่อยเขาจ่ายเงินคุณเร็วขึ้นไหมไม่ รายเดือนเหมือนเดิม
ค่ะ
รายวิกเหมือนเดิม แต่จอยคอยไม่เลย แล้วบอกบอกว่าเจ็ดวันจริง แต่ถ้าเราตัดสินใจวันนี้ อีกพรุ่งนี้มีสองคนอีกสามวันเงินเข้าเลยค่ะ นี่คือการได้เงินเร็ว เขาถึงมีกฎระยะเวลา แต่ถ้าบอกว่าหนูอยากได้เงินเร็วนะคะ เอาเมื่อไหร่จะตัดสินใจเข้าร่วมโครงการวันนี้ตัดสินใจไงคะ
โอเคค่ะน่าสนใจ
ก็โอเคไงก็ตัดสินใจโปรเจกต์เราก็จบที่เก้าพันเจ็ดห้าสิบก็อยู่ที่ประมาณเลย
ค่ะ
เซ็นเช็คหรือเงินสดคะ
เงินสด
อันนี้เขาอันนี้ อันนี้ อันนี้เขาเขาเขาพี่ดาหมายถึงเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ
เงินสด เปรียบเทียบใช่
ไม่ค่ะเรื่องจริงเลยค่ะ
เอา
เรื่องจริง
อืม
เหรอคะเอาเอา
ค่ะ
เออ
หนูฟังตั้งนานแล้ว
พี่ไม่เปรียบเทียบค่ะ
ก็ต้องการเงินสดสิคะเอาทำไมเช็คคะมันเสียเวลา
ต้องการเงินสด ถ้าต้องการเงินสดพี่วันก็จ่ายได้เลย
อืม
เข้าร่วมโปรเจกต์แล้วก็พี่ก็เอาสินค้าให้เขาได้เลย
อืม
ที่ผ่าน e-wallet ได้เลย เห็นบิลเลย
สมัครให้ดูตอนนี้ก็ยังได้ เพราะระบบเราทัน
เหรอ
ทำให้ดูตอนนี้เลยค่ะ
สมัยมาก อ่า
โอนเงินเข้ามาบัญชีพี่ดาเลยเก้าเปอร์เซ็นต์ที่พี่โอนผ่าน
อืม
e-wallet เคลียร์เลย
อืม
เป็นรหัสพี่วันเป็นยอดเงินของพี่วันเลย
อืม
ในนามบริษัทเลยค่ะมีภาษีหน้าที่จ่ายทุกอย่างสมบูรณ์ นี่คือการตัดสินใจ เพราะวิธีเยอะพี่วันก็ตัดสินใจตั้งแต่คุยกับพี่ครั้งแรกตั้งแต่หน้าคอนโดแล้ว
อืม
จริง ๆ ไม่ได้พูดเล่น ถูกไหมพี่วัน
ค่ะ
นั่นแหละโอนตังได้เลยค่ะที่พี่คีย์ให้เลย
ค่ะโอนมาเลยค่ะหมื่นหนึ่งกำลังช็อต
พี่วันโอนให้พี่ไม่ใช่พี่โอนให้พี่วัน โอเคไหมโอเคไหมคะ
ค่ะ
เออโอเคนั่นแหละ